คุณรู้หรือเปล่าว่าคนรอบตัวคุณน่ะอาจจะกำลังป่วยเป็นจิตเวชอยู่ก็เป็นได้นะ แล้วรู้ไหมว่าทุกคนมีโอกาสเป็นภาวะซึมเศร้า และผู้คนจำนวนมากมีความเสี่ยงในการเป็นโรคซึมเศร้าสูงขึ้นทุกวัน อยากเรียนรู้เรื่องนี้ฟังคลิปนี้ให้จบฝากกดติดตามแชร์ repost ให้ผู้เสี่ยงการเป็นจิตเวชมาฟังกันด้วยนะคะ ปัจจัยแรกเลยค่ะ คือคนคนนั้นน่ะเริ่มจากมีการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโกรธง่าย เดี๋ยวก็เสียใจ เดี๋ยวก็หัวเราะ เดี๋ยวก็ร้องไห้ และสิ่งสำคัญข้อ 2 ค่ะ ดูเหมือนคนไม่มีความสุขเลย คือไม่ค่อยยิ้มแย้ม ไม่ค่อยหัวเราะ ไม่ค่อยพูดคุยสุงสิงกับใคร ข้อ 3 คือเป็นคนที่เก็บตัวค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีสังคม เก็บงำเงียบอยู่คนเดียว มีเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยระบายให้ใครฟังอะค่ะ รู้ไหมคะว่าคุณอาจจะเครียดโดยไม่รู้ตัว และไปสู่สภาวะจิตที่ย่ำแย่ ไปสู่การป่วยทางใจ ที่เราจะเรียกว่าจิตเวชนั่นเอง แต่ดาอยากให้ทุกคนหายใจเข้าลึก หายใจยาวๆค่ะ อย่าคิดว่าการป่วยจิตเวชนั่นหมายความว่าคุณเป็นคนบ้า คุณเป็นคนไม่ปกติ แล้วคุณเลยไม่ไปหาหมอ อย่าคิดแบบนั้นเด็ดขาดนะคะ แล้วเวลาคุณป่วยเป็นไข้หวัด มีน้ำมูกจาม เป็นโควิด คุณต้องไปหาหมอไหม ก็ต้องไปถูกปะ และถ้าคุณป่วยใจอ่ะ คุณไม่ไปหาหมอใจ แล้วใครจะช่วยได้ ถูกต้องไหมคะ เพราะรู้ไหมคะว่าทุกวันนี้ผู้คนขาดทักษะการใช้ชีวิต เรื่องของการจัดการอารมณ์ จัดการความเครียด จัดการความรู้สึกค่ะ นาเลยอยากเชิญชวนทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ สามารถไปพบนักจิตวิทยาก็ได้ หรือจิตแพทย์ได้นะคะ พวกเราสามารถพูดคุยระบายอารมณ์ความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาได้เต็มที่นะ อย่าคิดว่าการไปพบจิตแพทย์เฮ้ยนั่นคือคุณเป็นคนบ้า ไม่จริงเลยค่ะ มีผู้คนเยอะแยะมากมายที่ไปพบนักจิตวิทยาแล้วก็ไปพบจิตแพทย์และชีวิตดีขึ้น คือจัดการระบายความเครียดได้ง่ายขึ้นจัดการอารมณ์ได้มากขึ้น อย่างเช่นมาปาลดาไงคะ ดังนั้นนะคะดาอยากเชิญชวนทุกคนนะ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังเผชิญเกินไป มันยังน่ากลัวเกินไป ดามีคอร์สฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พื้นที่ปลอดภัยฮิวใจ ให้พลังบวก Wonderful Space รุ่นใครสนใจก็ทักมาหน้าโปรไฟล์ TikTok หาดาได้เลย สมัครฟรี และอย่าลืมฝากกดติดตามแชร์ repost คลิปดาด้วยนะคะ ดาอัพคลิปพลังบวกทุกวันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ